สวัสดีจ้า ยามบ่าย ร้อนๆ ที่คุณภัทรฟาร์มนะจ๊ะ ตอนนี้สมาชิกเราก็จะมีเจ็ดตัว ตัวผู้สอง นี่ หนุ่มน้อย ลูกชายล่า กิหล่อนน้อย อันนี้ แม่สาว ผสมสติงเลไปรอบที่แล้วนะจ๊ะ เดือนที่แล้ว รอผ่านรอบแรก อันนี้น้องบี้ แม่ตัวโตของเรา ตรวจท้องเมื่อวาน ท้องค่ะ ท้อง นี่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 ลูกสาวหน่อยนี่ ลูกสาวล่า น้องใบข้าว สวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่อีกตัว ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง มึนได้สองตัวเนี่ย นี่เจ้าวายุ ลูกชายคนโตของแม่บี้ ต้องได้อัดหัว แซ่บบ่ลูก ท้องแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้ นี่แหละค่ะ เพิ่งปล่อยลงมากินหญ้า ตัวใหญ่เด้อค่ะนี่ สวยๆ แม่แรกของคอก รู้จักความพร้อม จับได้บายได้ นี่ กินลูกกิน กิน กินแซ่บๆ นะคะ บรรยากาศฟาร์ม คุณภัทรฟาร์ม เจ้าของฟาร์มอยู่บนบ้านนะจ๊ะ มีแค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้วนะ